นี่คือรถพิเศษนะครับ ระหว่างไทยมาเลเซียขบวน991นะครับเป็นรถเที่ยว จัดเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับ เดินทางระหว่างนะครับกัวลาลัมเปอร์หาดใหญ่ พานักเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับมาเที่ยวหาดใหญ่ อันนี้จะเป็นเที่ยวกลับนะครับจากหาดใหญ่ไปทางกัวลาลัมเปอร์ แอบไปชมภายในกันหน่อยดีกว่า มีย่อฮุนไดนะฮะ
โปรดทราบค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถ พิเศษขบวนที่ 991
ก็ เป็นตู้คาราโอเกะนะฮะ สวัสดีที่พาไปเดินชมมานะครับตู้แรกนะครับเป็นตู้ที่นั่งแบบ3แถวนะครับคล้ายๆเป็นรถนั่งชั้นหนึ่งครับ ส่วนคันที่2นะครับเหมือนจะเป็นรถที่มีเครื่องคาราโอเกะด้วยนะครับ ส่วน คันแรกก็น่าจะประมาณรถ ชั้นหนึ่งปรับอากาศนะครับชั้น2นี่เหมือนรถชั้น2ปรับอากาศแต่มีห้องคาราโอเกะครับ คัน3นี่ก็น่าจะเป็นรถชั้น2ปรับอากาศครับ กว้าง นี่มันเบาะจะกลับไม่ได้นะฮะ ทดลองนั่งนะครับ นิ่มแล้วก็แอร์เย็นมาก ประมาณรถชั้น2ประมาณนะครับ ส่วนดูกันหลังก็ คล้ายๆกับคันที่พามาเดินดูนะครับ ถึงมันจะมีคันที่เป็นรถเสบียงกับรถนอนเลยนะครับ ไปเที่ยวดูรถเสบียงรถนอนกันหน่อยดีกว่า มีรถคาเฟ่เลยนะครับ เปรียบก็เหมือนเป็นรถเสบียงบ้านเราครับ ขึ้นไปเที่ยวชมกันหน่อย ดูคันนี้ก่อนนะครับเป็นเหมือนรถ ชั้นสองนะครับแต่เบาะใหญ่กว่า เดินผ่านคันที่เป็นรถคาเฟ่นะครับรถเสบียงเหมือนกัน Sorry นี่เป็นรถนอนนะครับ รถนอนที่ต่างจากไทยยังมีหน้าต่างด้านบนด้วยอ่ะ เป็นภายนอกนะครับของรถนอนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างทั้งเตียงบนเตียงล่างเลยนะครับ และคันสุดท้ายนะครับก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นรถ ปั่นไฟนะครับ เป็นรถที่จ่ายกำลังนะครับ ในการผลิตไฟฟ้า ให้ทุกคันนะครับ ใช้งานกับเครื่องปรับอากาศแล้วก็ ระบบอื่นๆได้นะครับเช่นปั๊มน้ำ ไฟส่องสว่างนะฮะ ซึ่งรถนอนนี่เป็นชุดรถนอนซีนาของเรานะครับ ก็จะใช้ระบบนี้ครับ และขออภัยนะครับที่เสียงภาพบางช่วงผมจะเบาไปบ้างนะครับ เพราะไม่อยากรบกวนผู้โดยสารที่กำลังใช้บริการอยู่ ที่ผมชอบอีกอย่างของรถมาเลเซียนะครับ ก็คือ ประตูใหญ่มากครับ เขาออกสบายวีลแชร์เขาออกสบายเลยสัมภาระชิ้นใหญ่ก็เขาออกสบายนะครับ เราอยากให้ไทยทำรถประตูกว้างๆแบบนี้บ้างครับ ซึ่งรูป แบบรถแบบนี้นะครับ ก็จะรองรับทั้งชานต่ำชานสูงครับ โดยถ้าชานสูงก็ต้องก้าวกว้างนิดหนึ่งครับ เพราะมาเลเซีย ก็กำหนดให้ใช้ชานสูงเป็นหลักนะครับ แต่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับที่ ก่อสร้าง คล้ายๆกับเราครับ ก็ทยอยเปลี่ยนระบบ ก็จะมีบางช่วงที่ยังเป็นชานต่ำอยู่ ก็เรียกว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับ KDMB นะครับหรือการรถไฟแห่งประเทศมาเลเซียนะครับที่จัด ขบวนรถนำเที่ยว มาเที่ยวประเทศไทยนะครับมาเที่ยวที่หาดใหญ่ ในช่วงวันหยุดยาวของเขานะครับ แต่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันชาตินะครับ มาทั้งหมด 11 คันนะครับมีทั้ง รถนั่งปรับอากาศนะครับชั้น 1 ชั้น 2 รถคาราโอเกะ รถเสบียงนะครับแล้วก็รถนอนปรับอากาศ เพื่อสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวนะครับระหว่าง2ประเทศ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านนะครับ